ครูสาวโดนแล้ว ตำรวจจับทำคลิปโชว์กินค้างคาว โทษหนักคุก ห้า ปีปรับ ห้าแสน ตำรวจจับแล้วครูสาวทำคอนเทนต์โชว์เปิดเมนูพิสดารกินค้างคาว โดนทัวร์ลงชาวเน็ตแห่วิจารณ์ โทษหนักจำคุก ห้า ปีปรับ ห้าแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ จากกรณีครูสาวทำคอนเทนต์โชว์เปิดเมนูพิสดารกินค้างคาว ก่อนเผยแพร่ลงเพจ Facebook ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคน ทำทัวร์ลงชาวเน็ตแห่วิจารณ์ ขณะที่สัตวแพทย์ขอให้ลบคลิป ระบุเป็นเรื่องไม่สมควรทำเพราะค้างคาว เป็นต้นตอของโคโรนาไวรัส ก่อโรคโควิด สิบเก้า พร้อมย้ำทุกวันนี้มีไวรัสหลายตัวที่ระบาดไม่หาย ทั้งพิษสุนัขบ้า อีโบลา ซาร์ เมอร์ส นิปา หรือโควิด ก็มาจากค้างคาว ทำสูญเสียมหาศาล ล่าสุดเรื่องนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พลนาแก้วจังหวัดสกลนคร เข้าจับกุมครูสาวคนนี้แล้ว โดยแจ้งข้อหาดำเนินคดีในความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ และตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามมาตรา เก้าสิบสอง ฐานครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครอง โทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ เบื้องต้นครูสาวยังให้การปฏิเสธ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวน สำนักข่าววิหกนิวส์รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทย นั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือน กับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจ มารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช